ขนมเหนียวเป็นขนมที่กุ้งชอบกินมากเลยนะคะ แล้วก็รอบนี้ทำเป็นรอบที่2แล้วนะคะ ได้ไอเดียมาจากพี่แตนขนมหวานอีกแล้วนะคะ เนี่ยมันแบบว่าทำง่ายนะคะทำง่ายแล้วก็ คล้ายๆแป้งขนมต้มเลยนะตัวเองแต่ว่าไม่มีไส้เรามาเริ่มทำน้ำเชื่อมมันก่อนเลยจ้า น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ250 กรัมนะคะ น้ำเปล่า 60 กรัมนะคะ แล้วก็ตั้งไฟจนกระทั่งเขาเดือดแบบนี้นะคะ แล้วเราจะใส่แบะแซไป 100 กรัมหรือ 1 ขีดนะคะ ให้เขา เดือดแล้วก็ให้แบะแซละลายนะคะ เดือดต่ออีกรอบนึงแล้วปิดเตาพักไว้ก่อน แล้วทีนี้เรามาทำส่วนของแป้งนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียว 250 กรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้า 50 กรัม คนทั้ง2แป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใช้น้ำกะทินะคะ 300 กรัมหรือ 3 ขีด วันนี้กุ้งขอสีผสมอาหารนิดนึงนะ เพราะต้องการให้ขนมออกมาเป็นสีเขียวๆ เขาจะได้ไม่จืดเนาะ ทีนี้เราก็เอากะทิอะค่ะใส่เข้าไปในแป้งให้จนหมดเลยนะ ค่อยๆคนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน แล้วก็ใช้มือนวดนะคะ ใช้มือนวดเลยนะคะ นวดให้แบบ แป้งมันนิ่มพอดีพอดีอะ ถ้ามันแข็งไปเราก็สามารถที่จะเพิ่มกะทิได้นะ หรือว่าถ้ารู้สึกว่า แป้งมาเหลวไปเราก็สามารถเพิ่มแป้งข้าวเหนียวได้อีกนะตัวเอง อันนี้กุ้งจะใส่ถุงพลาสติกซุกไว้นะ เพราะว่าวันนี้มาทำนอกบ้านลมแรงมากเลยค่ะ แล้วทีนี้เรามาปั้นตัวกันค่ะ เราจะใช้นวลแป้งนะคะ ใช้นวลแป้งจากแป้งข้าวเหนียวนะ มาโรยนะคะ โรยเขียง เขียงมันจะได้ไม่ติดกันนะคะ เราก็จะปั้น ตัดเป็นแบบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแค่ไหนตามต้องการเลยอะเนาะ กุ้งก็จะตัดชิ้นพอดีพอดีคำแล้วแป้งมันก็จะหนาไปนิดนึงนะ พอเราตัดเสร็จปุ๊บ กุ้งก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวเป็นนวลแป้งนะคลุกไปนะคะ แป้งเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ แล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บ เราจะไปตั้งน้ำเลยนะคะ เพื่อที่จะลวกเหมือนคล้ายๆทำขนมต้มแบบนั้นเลยตัวเอง ทีนี้ อันนี้นะคะมะพร้าวได้จากมะพร้าวทึนทึก1ลูกนะคะ ขูดได้ประมาณนี้ แล้วกุ้งจะโรยเกลือไป 2 ช้อนชาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้น้ำสำหรับที่เราจะมาลวกแป้งกันนะ ใส่ใบเตยไปนิดหน่อยนะคะ มันจะได้หอมๆ อันนี้พอน้ำเดือดพล่านนะ วันนี้กุ้งอยู่ข้างนอกลมแรงมาก มันไม่ค่อยเดือดพล่านเท่าไหร่ พอใส่ไปขนมไปทั้งหมดเลยจ้ะ และพอเขาเดือดลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะปล่อยให้เขาเดือดต่ออีกประมาณ 5 นาที เพราะว่าวันนี้แป้งตัวหนานะ เราจะได้แน่ใจว่าแป้งเขาสุกดี แล้วก็ตักขึ้นไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เอาไปพักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เอามาคลุกกับมะพร้าวเลยแค่นี้เองค่ะ จบแล้ว น่ากินไหม น่ากินละ น่ากินทันทีเลยเนาะ พอมาคลุกมะพร้าวอะ แล้วทีนี้วิธีการกินนะคะ ก็เอาน้ำเชื่อมนะคะ มาโรยหน้า แล้วที่ขาดวันนี้ขาดคือข้าวพองนะ ข้าวพองคือได้จากข้าวเหนียวที่เราเอาไปตากแห้งแล้วเอาไปทอดนะคะ มาโรยหน้าอีกนิดนึงนะคะ มันก็จะได้สวยงามแล้วกินเวลากินเนี่ยมันก็จะกรุบกรับกรุบกรอบอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นขนมที่อร่อยหนึบกินทำง่ายอร่อยมาก ชอบกินมาก ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยเด้อขอบคุณ